วันนี้เราจะมาแต่ง Latte Makeup กันค่ะมันก็คือลุคแต่งหน้าแบบสีน้ำตาลแหละ แต่ว่ามันจะแบบมีความแบบละมุนนวลๆแบบเป็นกาแฟใส่นมก็คือเป็นลาเต้นั่นเองนะคะ วันนี้จะใช้ palette นี้ของ Wet n Wild นะ เราใช้สีน้ำตาลอ่อนนี้นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็คัดเบาด้วย ดูมาหลายคลิปมันก็แบบ ไม่ได้มีแบบว่าสไตล์ที่แบบเจาะจงมาก แต่ว่าหลักๆก็คือแบบโทนน้ำตาลแบบอ่อนๆ ใช้สีเดิมนะคะ ลงตรงข้างล่างเปลือกตา น้ำตาลเข้มนะคะ วาดเป็นวิงขึ้นมานิดนึง ใช้สีนี้ลงตรงเปลือกตานะคะ ทูไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาล เขียนชิดโคนขนตานะคะ ทั้งข้างบนข้างล่าง จะเขียนให้มันเชิดขึ้นใหม่หน่อยนะคะ วันนี้เราจะปัดมาสคาร่าทั้งข้างบนข้างล่างเลย ข้างล่างจะใช้เป็นตัวนี้ของ e-grip นะคะ แล้วข้างบนจะใช้เป็นอันนี้ของ Essence แต่ว่ามันเริ่ม drop แล้ว มันจะเห็นความแตกต่างนะ เวลาแบบไม่ได้ปัดมาสคาร่ากับเวลาที่ปัดแล้ว